เริ่มจากความหมายของสัปปุริสธรรม7ตามตัวหนังสือหมายความถึงคุณสมบัติหรือธรรมของคนดี พูดให้เข้าใจก็หมายความว่า สติปัญญาของสัตบุรุษหรือคนดีในศาสนานี้ ควรจะระลึกพิจารณาถึงเรื่องใดบ้าง ก่อนจะตัดสินใจทำอะไร ซึ่งก็คือหัวข้อทั้ง7ในสัปปุริสธรรมนั่นเอง คือ 1. รู้เหตุ รู้เหตุผลว่าเรื่องนี้เกิดจากเหตุอะไร เพื่อจะได้ไปแก้ปัญหาที่เหตุได้ถูกต้อง 2. รู้ผล รู้ว่าทำอย่างนี้แล้วจะเกิดผลอะไรตามมา เพื่อที่จะได้รับมือกับผลกระทบเหล่านั้นได้ถูกต้อง 3. รู้ตน รู้ว่าตนเองมีกำลัง ความรู้ ความสามารถ อายุ หรือทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่เป็นต้น แล้วทีนี้มันจะรู้ด้วยว่าสถานะของเราตอนนี้ มันจะรับมือกับผลที่จะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจได้ไหม 4. รู้ประมาณ เมื่อรู้สถานะของตนเองดีแล้ว มันก็จะประมาณได้ว่าเรื่องนี้ปัญหานี้ต้องทำมากหรือน้อยเพื่อแก้ไข ไม่ให้มันใช้มากเกิน หรือให้มันใช้น้อยเกิน รวมถึงไม่ให้เครียดครัดเกิน หรือหย่อนยานเกินไปด้วยเมื่อตั้งใจจะทำอะไร 5. รู้กาล รู้ว่าควรทำ ควรพูดตอนไหนถึงจะดี จะได้ประโยชน์สูงสุด 6. รู้บริษัท คือรู้ว่าจะทำเรื่องนี้ เกี่ยวข้องหรือกระทบไปถึงคนกลุ่มไหนบ้าง แล้วถ้าต้องเข้าไปหาคนกลุ่มนี้ต้องเข้าหาอย่างไรเป็นต้น 7. รู้บุคคล คือรู้ว่าเราทำอย่างนี้จะเกี่ยวข้องกับใครบ้าง ถ้าต้องเข้าหาต้องทำอย่างไร เช่นจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ควรพูดอย่างไร ไปหาเด็กๆควรพูดอย่างไร